ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับก็ผมแดน SWATTHANAPUT วันนี้เราจะอยู่ในการมารีวิว ก็สิ่งที่รีวิววันนี้ก็คือเจ้าตัว Lenovo IdeaPad Gaming 3 ปี 2021 หรือ Generation ที่ 6 นั่นเอง ว่าจะเป็นยังไงนั้นไปดู ตัวเครื่องจะเป็นสี Shadow Black หรือสีดำเงานะครับ texture จะออกมันๆ หน่อยๆครับสะท้อนแสงสวยงาม วัสดุเป็นพลาสติกตลอดทั้งตัวเครื่อง ในส่วนของดีไซน์นะครับ ก็ลักษณะฝาหลังก็จะเรียบๆ มีลวดลายข้างๆเล็กน้อย แล้วก็มีโลโก้ Lenovo แปะอยู่ด้านบนเล็กๆครับ แค่นั้นนะครับ ในส่วนของด้านในตัวเครื่องก็จะพบกับหน้าจอขนาด 15.6 นิ้ว Full HD IPS 165 Hz ค่าสีอยู่ที่ sRGB 100% กับ AMD FreeSync Premium และอุปกรณ์ที่อยู่บนตัวจอก็คือกล้องเว็บแคมขนาด 720p with Privacy Shutter มันดียังไงเมื่อเวลาเรากลัวว่าเราเผลอเปิดกล้องเวลาประชุมออนไลน์ หรือกลัวมีใครแอบมาเจาะดูกล้องเราสามารถปิดไม่ให้พวกเขาเห็นได้เลยอย่างง่ายดายพร้อมกับไมโครโฟน 2 ตัว อย่าลืม ในส่วนของบานพับจอก็เป็นแกนเดี่ยวแท่งยาวๆ ใหญ่ๆเขาก็เขียนว่าโลโก้ว่า IdeaPad Gaming ไว้เล็กๆเพื่อความสวยงาม มาทดสอบการเปิดฝาเครื่องด้วยมือเดียว เครื่องนี้สามารถเปิดฝาเครื่องด้วยมือเดียวได้ และกางสูงสุดได้ถึง 135 องศาโดยประมาณ และต่อมาในส่วนของคีย์บอร์ดเนี่ย นิวคีย์บอร์ดโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ก็เป็นแบบ RGB 4 Zone นะมี number pad แบบขนาดมาตรฐานและ Arrow Key ขนาดใหญ่กดสะใจ ในส่วนของ numpad ไม่ใช่ numpad มันคือ touchpad เขามีขนาดใหญ่ touch ง่าย touch ลื่น แค่นั้นแหละ ต่อมาในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อขึ้นประกอบด้วยช่อง Air Vent หรือช่องระบายอากาศต่อไป DC in ไว้ชาร์จแบตเตอรี่และเสียบปลั๊ก ต่อไป RJ45 Gigabit LAN HDMI Version 2.0 USB Type C 3.1 Gen 1 พร้อมกับลำโพงอยู่ใต้ด้านล่าง ในส่วนของฝั่งขวาก็จะมีช่อง Air Vent หรือช่องระบายอากาศ USB Type A 3.1 Gen 1 Super Speed Audio Combo Jack Mic and Headphone Combo ปุ่ม Novo ของทาง Lenovo ไฟแสดงสถานะตัวเครื่อง และลำโพง เครื่องนี้จะมีลำโพงอีก 2 ตัวครับในส่วนของด้านใต้ตัวเครื่องก็จะมียางรองขนาด 3 จุดใหญ่ๆใต้เครื่อง มีช่องดูดลมเย็นขนาดใหญ่ แกะฝาหลังออกมาก็จะพบกับชุดระบายความร้อนของทาง Lenovo ที่อัปเกรดมาใหม่จากเจนที่แล้ว ซึ่งประกอบด้วย heat pipe 1เส้นที่ลากผ่านระหว่าง CPU และ GPU เพื่อ balance อุณหภูมิ และมี 2 เส้นที่แยกออกจากกันฝั่งซ้ายฝั่งขวา มี plate โลหะในการดึงความร้อนจากภาคจ่ายไฟและเม็ดแรม มี plate โลหะครอบในส่วนของแรมไว้เพื่อนำการดึงอุณหภูมิความร้อนจากแรม และลดสัญญาณรบกวนที่จะไปรบกวนตัวแรมได้ ต่อมาในส่วนของ SSD เขาให้มาในขนาด 2242 เล็กกว่ามาตรฐานเล็กน้อย แต่ไม่เป็นไร เราสามารถอัปเกรด SSD เพิ่มได้ในขนาดของ 2242 หรือจะอัปเกรดเป็น SSD SATA ขนาด 2.5 นิ้ว และเครื่องนี้ก็ให้แบตเตอรี่มามีความจุถึง 45 วัตต์อาว มีการ์ด Wi-Fi 6 รองรับบลูทูธ 5.0 เรียบร้อยนั่นเองครับ มาทดสอบในส่วนของสเปคกันนะครับ CPU คือ AMD Ryzen 5 5600H codename นะครับ Sesong Max TDP 45 วัตต์ 7 นาโนเมตร 6 core 12 thread Cache L3 อยู่ที่ 16 เมกะไบต์ บูตได้สูงสุดถึง 4,200 เมกะเฮิรตซ์ เมนบอร์ดของ Lenovo BIOS อัปเดตล่าสุดเรียบร้อย Memory 16 GB DDR4 bus 3,200 เมกะเฮิรตซ์ ชิปเป็น SK Hynix ตามนี้เลยครับ การ์ดจอ on CPU เป็น AMD Radeon Graphics ช่วยในการประหยัดพลังงานของตัวเครื่องในขณะใช้แบตเตอรี่นั่นเองนะครับ การ์ดจอแยกก็เป็น NVIDIA GeForce RTX 3050 Laptop เดี๋ยวค่อยดูรายละเอียดอีกรอบครับของประสิทธิภาพของ CPU ของ CPU Z นะครับ bench ออกมาได้ประมาณ 4,100 กว่าแต้มนะครับ คะแนนก็จะแกว่งไปมาตามโหลดและอุณหภูมินักขนาดนั้นนะครับของ Single Thread ก็ได้ประมาณ 550 ประมาณนี้ครับ เมื่อเทียบ CPU เราจะเทียบตัวไหนใกล้เคียงที่สุด ประมาณ6 core ทึบทึบไม่มี ไม่เป็นไร นี่ถ้า Ryzen 5 1600 นะครับ CPU ตัวนี้แรงกว่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าเทียบ i7 10700 มีไหม ก็ถือว่า Single Thread พอๆนะครับ i7 1070 มากกว่านิดนึง ในส่วนของการ์ดจอนะครับ NVIDIA GeForce RTX 3050 Laptop ชิปขนาด 8 นาโนเมตรนะครับ ก็ shader อยู่ที่ 2048 หน่วย RAM อยู่ที่ 4 GB GDDR6 นะครับ GPU Clock boost ได้สูงสุดถึง 1,500 เมกะเฮิรตซ์ รองรับทุกอย่าง ในส่วนของ MaxTP ของการ์ดจอนะครับ อยู่ที่ 85 วัตต์ ตามนี้เลยครับ มาทดสอบประสิทธิภาพ CPU กับโปรแกรม Cinebench R23 นะครับ อุณหภูมิ idle ตรงนี้กับตัวเครื่องก็อยู่ประมาณ 40-50 องศาเซลเซียสโดยประมาณนะครับ แน่นอนว่าก่อน เราจะทำการทดสอบนั้นผมจะปรับเป็นโหมด Performance นะครับ เพื่อรีดประสิทธิภาพที่สูงสุดของตัวเครื่องออกมา หลังจากนั้นผมจะทำการกด Run Benchmark เลยนะครับ กดเลย หลังจากนี้ผมจะให้ฟังเสียงพัดลมด้วยนะครับ ว่ามันดังแค่ไหน ครับในส่วนของความเร็ว CPU ที่ทำได้ครับอยู่ที่ประมาณ 4 GHz นะครับ แต่เมื่ออุณหภูมิไปแตะถึงที่อุณหภูมิ 98 องศาครับ ก็จะอยู่เลี้ยงตัวนิ่งๆไว้ แล้วก็จะต้องทำการ drop clock speed ลงมาเหลือประมาณ 3.99 GHz ครับ เป็นการ save ความร้อนของตัวเครื่องนั่นเอง ครับในส่วนของคะแนนที่ทำได้ครับอยู่ที่ 9,996 แต้มนะครับ ก็มันสามารถแกว่งไปมาได้ครับ เป็นถือว่าแรงครับในส่วนของ Ryzen 5 5000 Series ครับ ครับในส่วนของซอฟต์แวร์ประจำเครื่องอย่าง Lenovo Vantage นะครับ ซอฟต์แวร์ก็เป็นซอฟต์แวร์ที่สามารถ control ทุกอย่างภายในเครื่องได้โดยใช้แค่แอปเดียว หน้าแรกนะเราเข้ามาแล้วก็เจอกับ status ของเครื่องนะบอกการทำงานของเครื่อง ความจุ SSD ว่าเราใช้ไปเท่าไหร่แล้ว ต่อมา Legion Edge ตัวนี้เราสามารถปรับแต่งตัวเครื่องเรื่องของความเร็วและอุณหภูมิได้ครับตรงนี้ มีโหมด Performance โหมด Performance นี้สามารถ overclock การ์ดจอได้นะครับ สามารถ boost ได้ประมาณสัก150 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ก็สามารถปรับแต่งได้ ต่อมามีโหมด Balance Mode Quiet Mode ครับ และนี่เลย ในโหมดนี้ถ้าเปิดเลยมันจะสลับเป็นโหมด Performance โหมดอัตโนมัติเมื่อเราเล่นเกม แล้วพอเราออกเกมปุ๊บมันจะสลับมาเป็น Balance Mode ไม่ก็ Quiet Mode แล้วแต่เราจะตั้งไว้เองนะครับ ผมเราตั้งไว้นี่เราปิดไว้ก่อน ในการเปลี่ยนโหมดพัดลมนั้นเราสามารถใช้ปุ่ม Fn บวก Q ในการสับเปลี่ยนโหมดได้เลยครับ เป็นคีย์ลัดเราจะได้ไม่ต้องมานั่งเข้าโปรแกรมอยู่ตลอดครับ ต่อมา Network Boot Auto Close นะครับOverdrive Touchpad Lock ก็สามารถเปิดได้ Quick Setting Rapid Charge ตัวนี้คือระบบชาร์จเร็วนั่นเองครับ สามารถชาร์จ 0-5 10% ภายในเวลาครึ่งชั่วโมง Wi-Fi Security และนี่เลยครับ Legion Spectrum คือสามารถปรับแต่งไฟคีย์บอร์ดได้ มันมีทั้งหมด 3 โปรไฟล์ครับ หรือ 4 มันมี off ด้วย <laughs> ไม่นับแล้วกัน มีโหมดเลือกตามนี้นะครับ มี Wave มี Smooth มี Static นี่คือ Wave เนี่ย Smooth Static ดีกว่า Static ครับ สามารถปรับแยกโซนได้ หรือจะ Static แล้วปรับเป็นทั้งคีย์บอร์ดก็ได้ครับ คีย์ลัดในการเปลี่ยนสีไฟคีย์บอร์ดได้อย่างรวดเร็วนั่นคือกด FN แล้วกด Space Bar ก็จะเป็นการเปลี่ยนไฟคีย์บอร์ดได้อย่างรวดเร็วนั่นเองครับ เมื่อก่อน System 2 System Update ครับ สามารถอัปเดตทุกอย่างของตัวเครื่องภายในปุ่มนี้ปุ่มเดียวจบครับ ทั้ง BIOS Driver ต่างๆนะครับเนี่ยประวัติล่าสุด ไม่มีอัปเดต ต่อไป Macro Key ส่วนนี้ก็เราสามารถตั้ง Macro ในการช่วยอนุญาตในการเล่นเกมได้ครับ ผมไม่เคยตั้งเลยนี่ผมใช้ไม่เป็น <laughs> Power เราสามารถดูสถานะของแบตเตอรี่ อุณหภูมินะครับ หรือจะดูแบบรายละเอียดก็ดูตรงนี้เลยครับ See Battery Details ดูสามารถดู cycle รอบการทำงานของแบตเตอรี่ได้ครับ ตอนนี้ผมใช้ไป 74 รอบ สถานะ 57% ครับ เปอร์เซ็นต์ครับ Device เป็น เขาเรียกอะไร องค์ประกอบครับ ชนิดแบตเตอรี่ก็เป็นลิเธียมไอออนครับ 45 วัตต์อาวตามนี้ครับ ตรงนี้สามารถเปิด Rapid Charge Mode Conversation Mode ครับ ถ้าสมมติว่าเราเสียบปลั๊กอยู่ตลอดเวลาผมแนะนำให้เปิดไว้ มันจะชาร์จให้ ถึงประมาณ 50 ถึง 55 ถึง 60% เนี่ยครับ เพื่อถนอมแบตเตอรี่นั่นเองครับ ตรงนี้ก็เป็น widget เพิ่มเติมครับ widget toolbar สามารถเปิดเพื่อไม่ต้องเข้าหน้าโปรแกรมสามารถกดตรงนี้เพื่อ setting ได้รวดเร็วนั่นเองครับ ในส่วนของระยะเวลาแบตเตอรี่นะครับ ก็ผมทำการ ลดแสงเหลือ 50% ลดเสียงเหลือ 30% ครับ ปิดไฟคีย์บอร์ด ทำการเล่น YouTube Facebook ไปเรื่อยๆครับ จาก 100% เหลือ 30% ก็ประมาณ 2 ชั่วโมงครับ และแน่นอนว่าตอนเล่นเกมผมแนะนำให้เสียบปลั๊กครับ ไม่งั้นแบตจะหมดไวมากครับ มาไปโหมดต่อไป มีLegion Area อันนี้เป็นแหล่งรวมเขาระบบทาง Lenovo จะรวมเกมไว้ในนี้ให้ครับ ว่าเรามีเกมอะไรบ้าง นี่เลยยังไม่อัปเดตเดี๋ยวค่อยกัน ต่อไป Media Setting Eye Care Mode หรือเปิดถนอมสายตาของตัว Windows นี่ครับ สามารถเปิดได้เลย ตอนนี้ Privacy Mode ครับต่อสามารถปรับคอนทราสต์ของกล้องได้ ปรับแต่งได้ตามใจชอบเลย back ก่อน ต่อมาอะไร Hardware Scan สามารถสแกนปัญหาของตัวเครื่องได้ครับ ตั้งแต่ Audio ถึง Memory เลย สแกนได้หมดเลย ต่อมา Legion Accessory Central ไอตัวนี้เราจะกดตรงนี้เปิดไม่ได้นะครับ มันจะแบบขึ้นแบบนี้ เราต้องเปิดทาง Legion LER ตัวนี้แบบนี่ Legion Area L นี่ครับ เป็นเหมือนซอฟต์แวร์จัดการพวกเมาส์คีย์บอร์ดของ ในเครือของ Legion App สามารถปรับแต่งได้ นี่ผมใช้เมาส์ของ Legion อยู่ นะครับปรับเอฟเฟกต์ได้ ปรับ DPI ได้ ปรับ อันนี้ผมไม่แน่ใจใครรู้ฝากคอมเมนต์ทีครับ แต่ผมปักไว้รู้สึกมันลื่นๆดี ต่อไป Nahimic ครับ เป็นซอฟต์แวร์เสียงของทาง ideapad Gaming 3 เครื่องนี้ สามารถปรับแต่งได้ครับ เพราะว่า ปรับแต่งไว้เบส เสียง ทุ้มต่างๆครับ ปรับแต่งได้เลย ถือเป็นซอฟต์แวร์ที่ดีครับ สามารถเร่งให้เสียงดีขึ้นอยู่พอสมควรเลย โดยรวมของซอฟต์แวร์ของทาง Lenovo Vantage ก็มีเท่านี้ครับ อ่ะ ไปดูกันต่อเลยครับ ก็สำหรับซอฟต์แวร์อีกตัวที่ผมจะพาไปดูก็คือโปรแกรม GeForce Experience ครับ เป็นซอฟต์แวร์ของทาง NVIDIA เอง ซึ่งผมจะมาดูในเมนูนี้ครับ นี่ เมนูพอกด Setting ปุ๊บมาที่ General ครับ แล้วลงมาคำว่า Battery Boost ครับ ถ้าบางคนสงสัยว่าเวลาเล่นแล้วถอดอะแดปเตอร์ออก แล้วรู้สึกว่าเฟรมมันล็อกอยู่ที่ 30 fps ครับ มันไม่ยอมไป ก็สามารถไปดูส่วนของตัวโปรแกรมตรงนี้ได้ครับ เราสามารถ boost ให้ถึง 60 หรือจะเราไม่ล็อกเลยก็ได้ครับ แต่ข้อเสียคือแบตจะไหลไวมากครับขอครับซอฟต์แวร์ตัวนี้ก็สามารถปรับแต่งได้หลายอย่างครับ เราสามารถดู detail ของแต่ละเกมได้ แล้วสามารถให้ตัวซอฟต์แวร์จัดการปรับกราฟิกให้เพื่อเหมาะสมที่สุดสำหรับตัวเครื่องเราเองนั่นเองครับ แบบนี้เลยครับ
Time to take these arms for a spin.
Fight!
Take 'em. Pitiful. Dusted.
Radar site's still silent. Scramble. Get those birds in the sky. We're sitting ducks. What's happening?
Bombers incoming. Don't know how many.
Let's clear that runway. We don't got all day here.
Mage Squadron, head to runway. Golem Squadron, take off. Link to Skykeeper. Hurry, Mage Squadron. Trigger, your call sign is Mage 2. Verify and read back. Mage 2, cleared for takeoff. The situation is tight.
Parade of bombers.
It's a hell of a welcoming party, but we have faith in you. Good luck.
Control, do me a favor and get that bird in the air ASAP.
Mage 2, altitude restriction is lifted. Good luck.
The carrier. Whoa, looks like the harbor's taken a lot of damage.
Can't have any more casualties. Time to stop the bullshit. Mage 2, form up with Mage 1. All aircraft, let's do this. Golem Squadron, it's go time.
Roger that.
Golem 4, understand your wingman. You're flying with me now. That's what it means to be in an element. You gotta keep an eye out for enemy bombers.
Enemy bomber confirmed down. I've got him in my sight.
Target confirmed down. Looking good, Mage 2.
Trigger, don't forget your special weapon.
Missile connected. Mage 2, target down.
You'll knock them out with your special weapon. Use it when you need to.
Enemy bomber down. Nice going, Mage 2.
Not too shabby, Mage 2. You still got a long way to go, kid. I'll give you some pointers back at base if you can make it in one piece.
Skykeeper, this is Mage 1, over. Tally 2 bandits.
Copy that. It's a bomber and an escort.
Whoa there, Trigger. Settle down.
Mage 2, maintain.
Harbor facilities and carrier destroyed. I'd call that mission accomplished.
Lost.
We've still got half our baggage. Emptying on the hangars and runway.
Target is hit. Bomber Hit by a missile.
Mage 2's bandit confirmed down.
ครับก็หลังจากที่พวกเราได้ทำการทดสอบเล่นเกมไปนะครับ ผมก็ได้ทำการเปิดโปรแกรม Hardware Monitor จับอุณหภูมิสูงสุดไว้ซึ่งอุณหภูมิสูงสุดของ CPU นั่นก็คืออยู่ที่ 94.4 องศา ในส่วนของ SSD นั้นร้อนสุดก็คือ 54 องศานะครับ ส่วนของการ์ดจอ NVIDIA GeForce RTX 3050 นั้น โดยค่าเฉลี่ยจะร้อนอยู่ที่ 85 องศา และจุด Hotspot หรือจุดที่ร้อนที่สุด จะอยู่ที่ 94.1 องศา ซึ่งตอนที่ผมทดสอบนั้น อุณหภูมิห้องค่อนข้างจะร้อนเป็นช่วงบ่าย มันร้อนมาก และการบริโภคพลังงานก็บริโภคได้สูงสุดถึง 70 ถึง 84.92 วัตต์ ก็ถือว่าตรงตามสเปคที่ทางโรงงานได้ให้มา ในส่วนของอะแดปเตอร์ก็เป็นลักษณะ 170 วัตต์ครับ แล้วก็หัวก็เป็นหัวสี่เหลี่ยม ตามนี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชมครับ ก็นี่ครับคือผลงานที่เจ้า Lenovo IdeaPad Gaming 3 เครื่องนี้ได้ทำไว้ให้ดู ก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ครับเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นที่ดีต่อกันสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุข สวัสดีครับ